ข้อที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ค่ามุมของสามเหลี่ยมรูปหนึ่งอยู่ในอัตราส่วน สาม ต่อ สาม ต่อ หก ค่ามุมที่มากที่สุดของสามเหลี่ยมนี้มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้ผมจะลองจำลองสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมาก่อนนะครับ ซึ่งจะมีอัตราส่วนเป็น สามเค ต่อ สามเค ต่อ หกเค ซึ่งทั้ง สาม มุมต้องบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ดังนั้นจะเป็น สามเค บวก สามเค บวกกับ หกเค ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ หรือก็คือ สิบสองเค เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เค เดี่ยวๆ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า นะครับ ดังนั้นจะได้ว่ามุมที่มากที่สุดก็คือ หกเค นะครับ ก็คือ หก คูณกับ สิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ ตอบข้อ คอควายครับผม